ปล่อยออกมาแล้วนะครับสำหรับภาพพรีเวดดิ้งสุดแซ่บของนักร้องหนุ่มเป้บดินทร์หรือว่าเป้วงมายด์ครับและหวานใจคนสวยกร ษิภูตาที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ควงกันไปจดทะเบียนสมรสกันมาแล้วถึงประเทศอังกฤษ ซึ่งภาพเซตพรีเวดดิ้งแซ่บๆสีสันแสบตานี้เป้บอกว่าขอปล่อยออกมาแบบเรียกน้ำย่อยกันก่อน พร้อมถึงเผยถึงฤกษ์แต่งงานนะครับที่ยังคงยืนยันแพลนเดิมเป็นปลายปีนี้ นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังวางแพลนเตรียมที่จะมีเจ้าตัวเล็กหลังจากแต่งงานเลยแบบทันที
น้องกรกับผมคืออยากจะให้ภาพพรีเวดดิ้งมันไม่ออกมาแบบเรียบจนเกินไปอยากให้มันแบบออกเป็นแฟชั่นเซตเป็น lookbook อะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นภาพแบบนั้นนะครับจริงๆมีทั้งหมด4เซตครับเฮ้ยก็ทยอยลงไปเรื่อยทีมเราดีมากสไตลิสต์ดีภาพ หน้าผมดีมากแล้วก็ทีม organize ก็ดีมากครับจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับผมก็ มันทำให้ภาพออกมาได้แบบเป็นอย่างที่เราคิดหมดเลยนะครับพูดถึงเรื่องงานแต่งเนี่ยตอนนี้เราก็ได้สถานที่ครบแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ รอไปรับชุดแล้วก็เดี๋ยวก็ที่เหลือเป็น run การ์ดนะครับ คิดว่าน่าจะไม่เลื่อนอะไรเพราะว่า คิดว่าถึงตอนนั้นสถานการณ์น่าจะปกติแล้วครับเพราะว่าตั้งใจไว้ว่าจะเป็นเดือน 11เลยครับน่าจะโอเคแล้ว
ทีมงานนะครับพี่เป้ครับ
จริงๆแล้วมีแค่สีครับจริงๆ <coughs> เราเลือกว่าเป็น Emerald Gold คือสีเขียวสีทองฮะแต่ส่วนชุดส่วนอะไรอย่างงี้นี่แล้วแต่แขกจะสนุกเลยเพราะว่าผมอยากให้ แขกแบบมาแบบ แบบที่เขามั่นใจมากกว่าเราตั้งใจว่าที่จะไม่ได้เชิญแขกมากมายนะครับก็กะว่าจะเป็นเพื่อนๆแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพซะส่วนใหญ่นะครับน่าจะไม่ได้แบบเชิญใครที่แบบ เราไม่ได้สนิทคือเราคิดไปแล้วว่าหลังจากแต่งงานเสร็จก็กะว่าจะมีตัวเล็กเลย
คาดว่าจะมีสักกี่คนดีครับพี่เป้ครับ
<laughs> อันนี้แล้วแต่ โชคชะตาแล้วกันนะครับแล้วแต่ว่าจะเป็นยังไงคือเราคิดว่า สุดท้ายแล้วจะมีกี่คนก็ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากนะครับพี่เป้ครับดูแลสุขภาพนะครับพี่ครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ